วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าผมสามารถที่จะต้มน้ำในภาชนะที่เป็นกระดาษได้หรือเปล่านะครับน้องๆอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วกระดาษจะไม่ไหม้เหรอถ้ายังสงสัยนะครับเดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับผมมีกระดาษแข็งอยู่อย่างนี้นะครับที่พับมาเป็นภาชนะเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นนี่นะครับผมก็มีที่วางกระทะแล้วก็มีตะเกียงแอลกอฮอล์นี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่น้ำลงไปในกระดาษแข็งนี้ที่เป็นกระทะกระดาษนี่ของผมนะครับ หลังจากที่ผมเทน้ำลงไปใน กระทะกระดาษของผมแล้วนะครับผมก็จะจุดตะเกียงแอลกอฮอล์นี้นะครับ รอสักประมาณ5 นาทีนะครับจนกว่าน้ำเนี่ยจะเดือด โอเคนะครับ จะเห็นว่าน้ำนี่เริ่มร้อนขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ควันเนี่ยจะเริ่มขึ้นสังเกตเห็นไหมครับในขณะที่กระดาษของเรานี่นะครับก็ยังไม่ไหม้นะฮะคราวนี้ผมมีเทอร์โมมิเตอร์ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณอุณหภูมิห้องนะครับเกือบ30องศาเดี๋ยวผมจะจุ่มลงไปในน้ำนี้ ดูนะครับ ค่อยๆขึ้นไปแล้ว ตอนนี้เนี่ย ขึ้นไปประมาณ40องศาแล้วนะครับ เห็นว่าน้ำนี่ร้อนขึ้น ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ เกือบ50องศาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะไปสาธิตอีกวิธีหนึ่งนะครับในการที่จะใช้ภาชนะอย่างอื่นที่ไม่ใช่เหล็ก ก็คือกระดาษนี่เองนะครับในการที่จะทอดไข่ดูนะครับว่าเราสามารถที่จะทำให้ไข่เนี่ยสุกได้โดยใช้ภาชนะที่เป็นกระดาษได้หรือไม่เดี๋ยวตามไปดูกันครับ คราวนี้เรามาลองดูว่าผมสามารถที่จะใช้ภาชนะกระดาษนี้นะครับในการทอดไข่ได้หรือเปล่าก็ มีภาชนะกระดาษนี้นะครับอันใหม่ที่เปลี่ยนมาหลังจากนั้นผมก็มีน้ำมันก็ต้องเทน้ำมันราดลงไปนิดนึงเพื่อใช้ในการทอดไข่ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนี่ผมก็จุด ตะเกียง โอเคคราวนี้เนี่ยผมก็มีไข่สดอยู่ใบหนึ่งนะครับก็จะเคาะไข่ ดูว่าจะใช้เวลานานไหมในการที่ทำให้ไข่เนี่ยสุก เราก็ตั้งทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ จะสังเกตว่า ภาชนะของเราก็ยังไม่ไหม้นะครับถ้าเราทิ้งไว้สักพักหนึ่งไข่ที่อยู่ในกระทะของเราเนี่ยรับรองได้เลยนะครับว่าจะสุก เราจะเห็นว่าภาชนะแม้เป็นกระดาษนี่ก็สามารถที่จะใช้ในการทอดไข่หรือว่าต้มน้ำได้โดยที่กระดาษนี่ไม่ไหม้เลยนะครับ สรุปสั้นๆได้ว่าความร้อนจากตะเกียงส่งผ่านภาชนะกระดาษไปยังน้ำและไข่ทำให้น้ำร้อนแล้วก็ไข่สุกได้และเหตุที่ภาชนะกระดาษไม่ติดไฟเพราะความร้อนได้ถ่ายเทออกไปจึงทำให้อุณหภูมิของกระดาษไม่สูงจนถึงจุดติดไฟแต่ต้องระวังถ้าน้ำระเหยไปจนหมดนะครับเพราะว่ากระดาษอาจจะติดไฟได้ไงล่ะครับ หลักการนี้นะครับเราสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของเราโดยการเลือกใช้วัสดุให้เหมาะสมกับการใช้งานยกตัวอย่างเช่นนะครับกระทะเนี่ยเราเลือกใช้เหล็กเพราะว่าเหล็กเนี่ยถ่ายเทความร้อนได้ดีใช่ไหมครับในขณะที่มือจับเนี่ยเราเลือกใช้พลาสติกเพราะว่าพลาสติกเนี่ยเป็นฉนวนในการที่จะกันความร้อนไม่ให้ถ่ายเทเข้าสู่มือของเราไงล่ะครับ